วีโก้นะฮะตอนนี้นะครับเขาน่าจะรีดเกือบหมื่นหลอดแล้วนะครับตั้งแต่ผมออกนี่นะครับคือน้ำเชื้อเป็นงัวที่ให้น้ำเชื้อดีมากเลยแหละครับงัวตัวนี้นะครับสำหรับเรื่องออกฟอร์ดนะครับตรงนี้ที่เขามองเห็นในด้านหลังนี่ก็คือเขาก็พัฒนาไปเรื่อยนะครับตามกำลังเขานะครับ นี่ก็จะมาเฮ็ดฟาร์มงัวใหม่นะครับเฮ็ดลูกผสมนี่แหละครับประมาณเนื้อที่ที่ซื้อไม้นี่ประมาณเกือบ50ไร่ครับนะครับก็ทำเพื่อพี่น้องเกษตรกรหรือเก่าแหละครับก็ซอยเหลือกันนะครับพอได้เขาเฮ็ดเสร็จปุ๊บเขาก็จะลงทุนซื้อลูกผสมล็อตใหม่นะครับหลังจาก lumpy skin แล้วนะครับก็คงจะหนาพอดีนะครับ
ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผู้ใดที่สงสัยอยู่เนาะว่าตลาดนัดโคกระบือนี่ สิเปิดได้ยามใดนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมกะสิพาพี่พาน้องมาพูดคุยกับทางเสี่ยตู่นะครับพี่น้องครับซึ่งเพิ่นเป็นเจ้าของตลาดนัดโคกระบือบ้านหันนะครับเด้อก็ถือว่าเป็นตลาดนัดที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของประเทศนะครับพี่น้องครับก็ที่พูดถึงเรื่องของตลาดนี่นะครับว่าเพิ่นจะเปิดได้ยามใดเนาะแล้วก็สิพูดคุยถึงเรื่องของสถานการณ์โรคลัมปีสกินนะครับ ว่าในปัจจุบันนี้นะครับพี่น้องครับสถานการณ์นี้เป็นไปจังไดนะครับพี่น้องครับแล้วก็สำหรับน้ำเชื้อนะครับพี่น้องครับ ของเจ้าวีโก้2ล้านนะครับพี่น้องครับที่เพิ่นรีดแล้วนี่เพิ่นจะขายอยู่ในราคาชุดละเท่าไหร่นะครับพี่น้องครับแล้วก็เจ้าออกฟอร์ดนะครับพี่น้องครับก็ที่พูดคุยไปรวมๆเกี่ยวกับเรื่องนี้น้ำนะครับพี่น้องครับก่อนอื่นผมก็ต้องขอฝากติดตามอีกช่องนะครับพี่น้องครับ ชื่อช่องชีวิตต้องสู้นะครับพี่น้องเด้อเป็นอีกช่องหนึ่งที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่ละครับพี่น้องครับสิลงคลิปในแนวเรื่องของการ สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็คลิปในแนวของการให้กำลังใจนะครับพี่น้องครับคลิปแบ่งปันสร้างรอยยิ้มนะครับเนาะ
หลายๆเด้อลูกหลานเด้
ครับครับสาธุครับอีแม่
อ ดีมีแฮงอันใดก็ได้
ครับ
เฮ็ดหน้าขาขึ้น
ครับ
เจริญเจริญไปหน้าเด้อลูกหลานเด้อ
ครับ ครับ
เดินทางตลอดปลอดภัยไปไสมาไสพบ
ครับ
เจ้าของดีๆเด้อลูกหลานเด้อ
ครับสาธุครับอีแม่ครับก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามไว้อีกช่องก็แล้วกันนะครับเนาะแล้วก็ลิงก์ช่องก็สิอยู่ด้านล่างตรงนี้แหละครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นเรากลับไปทักทายกับทางเสี่ยตู่กันก่อนนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับว่าได้เจอกันนานนะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับสำหรับ Boonchoo Channel นะครับเพิ่นให้โอกาสที่จะมาสัมภาษณ์นะครับ วันนี้มาพ้อกันอยู่ กำลังถมที่นะครับอาจจะแต่งตัวบ่สุภาพวันนี้ก็ขออภัยนะครับใส่เกงขาสั้นหรือเก่าหรอครับนะครับที่แปลงนี้กำลังถมไม้เพื่อจะสร้างฟาร์มนะครับ โชคเนรมิตฟาร์มเขานี่แหละครับ สำหรับที่ถามกันมาหลายๆนะครับเรื่องตลาดนัดโคกระบือนะครับตอนนี้นะครับมื้อเช้านี้ก็หารือกับ ตาเหลือเพิ่นนะครับก็ คุยกันแล้วนะครับเพิ่นว่าก็น่าจะนานอยู่นะครับตัวนี้นะครับเพราะมันหลายโรคนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคงัว โรคคนนะครับ เพราะมันก็โรคงัวตอนนี้มันก็สีเผาๆลงแล้วนะครับสำหรับ lumpy skin นะครับอยู่เขตๆรอบๆตลาดนัดนี่ก็ถือว่าอาจจะหายประมาณ 90% ได้นะครับผมว่านะครับ ตอนนี้นะครับแต่ว่าที่หนักก็นั่นก็คือโรค โควิดนะครับที่มัน หนักๆอยู่ตอนนี้นะครับเขาก็ต้องทำใจรอจักหน่อยนะครับเดี๋ยวเขาก็คงเปิดซื้อขายได้อย่างหน่อยก็คงกับมีการเคลื่อนย้ายงัวได้ประมาณผมว่าน่าจะจักเดือนหนึงเนี่ยน่าจะได้แหละครับผมว่า ตั้งแต่เขาก็รอมาแล้วนะครับก็เห็นใจพี่น้องเกษตรกรนะครับที่เคยมีรายได้แล้วก็ ตลาดนัดมาชะงักนะครับเหตุการณ์ซื้อขายหยุดไปโดยปริยายนะครับ บ่ว่าแต่ นายฮ้อยพ่อค้าทั่วไปนะครับถึงแม้กระทั่งเจ้าของตลาดหรือตัวผมเองนะครับที่ทำฟาร์มโคน้ำเชื้อนะครับก็ยังมีผลกระทบนะครับตัวนี้นะครับผมก็บอกเลยนะครับเขาก็ไม่ได้ถิ่มกันนะครับสำหรับโชคเนรมิตฟาร์มนะครับเขาก็ซอยเหลือพี่น้องเกษตรกรโดยการเยียวยานะครับอาจจะช่วงมันเป็นหนักๆว่างั้นนะครับเขาก็ลงทุนไปหลายบาทคือกันนะครับ ซื้อยาส่งให้หมอเพื่อไปฉีดเยียวยาพี่น้องเกษตรกรนะครับเราถึง กับตอนนี้นะครับที่มีงัวตายนะครับเขาก็เยียวยาคือกันนะครับที่มีลูกงัวตายหรือว่าแม่งัวตายนะครับแค่นำบัตรประชาชนนะครับมายื่นกับโชคเนรมิตนะครับเขาจะซอยน้ำเชื้อ CY096 แล้วก็116นะครับ YZ116 นะครับแล้วก็ ล็อกกี้นะครับ 10/1 นะครับให้ตัวละหลอดนะครับ3หลอดนะครับเพื่อไปผสมคืนนะครับตัวนี้นะครับหาถังมาใส่ได้เลยนะครับก็หาหมอไปผสมนะครับคือเขาซอยเยียวยาพี่น้องเกษตรกรนะครับถ้าถามถึงเรื่องน้ำเชื้อนะครับตอนนี้นะครับงัวเขาทุกโตที่เป็นพ่อพันธุ์อยู่ในโชคเนรมิตนะครับตอนนี้บ่มีผลกระทบอย่างนะครับเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องโรคนะครับ บ่มีผลกระทบอย่างเพราะว่าเขามีการป้องกันรักษาที่ดีมากนะครับศูนย์มาตรฐานวันชาติเขานะครับมีการ อยู่ในมุ้งนะครับแล้วก็ฉีดวัคซีนแล้วก็พ่นยาอยู่ตลอดนะครับตัวนี้นะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับที่หลายๆคนบอกว่า ลูกบักCY096ยังคือตายหลายแท้นะครับนี่เป็นคำถามกระทู้ถามเลยแหละครับผมบอกเลยว่างัวที่ มันผสมหลายลูกเกิดหลายมันก็ต้องตายหลายเป็นธรรมดานะครับบ่ได้เกี่ยวกับพันธุกรรมที่มันมีมานะครับที่ว่าหนังหนาๆย่นๆมันก็แม่นก็มีส่วนนะครับพอเป็นแล้วมันก็อาจจะรักษายากเพราะมันหนังมันย่นมันเบิ่งบ่ออกนะครับว่ามันเป็นบ่เป็นจังซี่นะครับก็มีส่วนนะครับ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราบัวเพชร บัวเพชร อาหารวัวโปรตีนสูง น้ำนมดี มีคุณภาพ วัวอ้วน อาหารปลอดยูเรีย ต้องวัวเพชร สูตรโปรตีน 18% และสูตรโปรตีน 22% ใช้ได้ทั้งโคนม โคเนื้อ โคขุน โคสวยงาม โคแม่พันธุ์ โคพ่อพันธุ์ โครุ่น โคอุ้มท้อง และโคนม สนใจติดต่อ 089 7102244 สิงห์คำฟาร์ม อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม แบบนี้ต้องลอง
ผมบอกเลยว่า เขานี่ มีการ รักษาแล้วก็ดูแลอย่างดีพิเศษทุกโตนะครับสำหรับพ่อพันธุ์เขานะครับมั่นใจได้เลยนะครับสำหรับลูก lumpy skin นะครับในน้ำเชื้อของเขาบ่มีนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ช่วงที่หยุดตลาดนัดนี่เขายิ่งพัฒนาไปอีกนะครับเรื่องน้ำเชื้อนะครับโดยคุณภาพของน้ำเชื้อที่ออกมาแต่ละล็อตนี่เขาจะซื้อเครื่องไม้นะครับเครื่องสำหรับวัดคุณภาพน้ำเชื้อตัวนี้ ลงทุนไปอีกหลายล้านนะครับ แล้วก็มีเครื่อง เขาแถมเครื่องโฟนะครับเดี๋ยวเครื่องโฟนี่นะครับลึกๆแล้วผมก็บ่มีความรู้คักปานใดนะครับแต่ก็พอรู้ว่ามันเป็นเครื่องแยกเพศ คือกับเมืองนอกเลยล่ะครับตอนนี้นะครับเข้ามาแล้วนะครับโดยเขาใส่ บุคลากรที่มีคุณภาพนะครับ มาซอยกันนะครับคือเขาก็ใส่ทั้งอาจารย์ท่านธนพลหนองบัวนะครับดร.เสือที่รู้จักดีนะครับมาซอยงานอีกแรงหนึ่งนะครับหลังจากที่นายสัตวแพทย์ หมอเอนะครับที่ผู้คุมฟาร์มนะครับแล้วเขาก็มีอาจารย์ธนพลหนองบัวเขามาซอยอีกแรงหนึ่งนะครับโดยเป็นนายสัตวแพทย์ นะครับมาซอยเฮานะครับ สำหรับงัวอยู่ฟาร์มนะครับตอนนี้นะครับก็มีนะครับมีประมาณเกือบ70ตัวนะครับถ้าหลายคนถามว่าคือหลายแท้นะครับคือช่วง lumpy skin เขาบ่ขายนะครับเขาก็เลี้ยงไว้ตลอดนะเขาก็ย่านมันแพร่โรคแพร่หยังแล้วก็มันขนย้ายบ่ได้นะเขาก็ทำตามกฎระเบียบของ ทาง กรมปศุสัตว์เพิ่นนะครับ แต่มันก็ง่ายได้ก็คือต้องขอเรื่องออกไปกรมไปอย่างมันก็ยากนะครับมันก็เรื่องมันยาวนะครับถ้าจะว่าถึงเรื่องมันง่ายได้บ่นะครับบางคนอาจจะเห็นเขาง่ายเขาคือแลนได้นั่นเขาคือทำถูกต้องนะครับเมื่อวานนี้ผมก็ง่ายคือกันนะครับผมไปเอางัวนอกเขามาใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ โดยอายุประมาณ 12-13 เดือนนะครับเป็นไอ้ งัวที่ไอ้ลูกสโมกกิ้งกันนะครับตัวนี้ก็มีสายเลือดที่ดี นะครับที่เขาจะมาให้พี่น้องเกษตรกรได้ใส่กันนะครับ ตอนนี้เขายังบ่ทันได้เปิดตัวอย่างนะครับเดี๋ยว Boonchoo Channel คงไปไทยมาให้เบิ้งพี่น้องเบิ้งนะครับตัวนี้นะครับ สำหรับเรื่องแมงงัวนะครับอยู่ในฟาร์มตัวนี้มีหลายมากเลยครับถ้าเมื่อใดเปิดตลาดนัดเปิดเคลื่อนย้ายได้เขาก็จะทำการขายคือกันนะครับหลายคนก็อยากได้อยู่แต่ว่าผมช่วงนี้ผมว่าอดใจไว้ก่อนนะครับเงินอยู่ในกระเป๋ามันบ่หายนะครับถ้างัวไปแล้วมันเป็นโรคมันอาจจะสูญเสียได้มันอาจจะตายหรือยังเป็นโรคหลายอย่างต้องมาเสียเงินรักษาอะไรอย่างนะครับท่านอดเอาไว้ก่อนนะครับซอยๆกันนะครับโรคมันจะได้เศร้าได้ซานะครับตอนนี้ผมว่ามันน่าจะ 80-90% แล้วนะครับสำหรับเรื่องโรค lumpy skin นะครับแต่ที่น่าเป็นห่วงนี่ก็คือโควิดนะครับที่ตลาดนัดเปิดว่าได้ตอนนี้ก็น่าจะติดเรื่องโควิดนะครับ อีกบ่นานนะครับผมว่าเรื่อง lumpy skin ก็คงปลดล็อกแล้วนะครับผมว่าเขาจะน่าจะเคลื่อนย้ายงัวได้แต่สำหรับตลาดนัดมันติด2ประเด็นนะครับก็คือ1 lumpy skin 2โควิดนะครับตัวนี้มันต้องมาคู่กันคู่ขนานกันนะครับเราต้องรอฟังจาก ไอ้ทางไอ้จังหวัดอีกเทื่อหนึ่งนะครับว่าเพิ่นจะอนุญาตให้เปิดเมื่อใดนะครับเขาก็ให้ความร่วมมือกันนะครับเพื่อโลกมันจะได้ทราบว่าโลกคนโลกงัวนะครับอันนี้ก็ให้พี่น้องติดตามทาง Boonchoo Channel นะครับเปิดได้เมื่อใดก็จะโทรบอกน้อง Boonchoo Channel เขานะครับว่ามาถ่ายทำมา ประกาศบอกพี่น้อง พ่อค้านายฮ้อยทุกคนล่ะครับนะครับก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับผู้ที่ติดตาม โชคเนรมิตฟาร์มนะครับสโลแกนเขาก็คือเก่าแหละครับเพื่อพี่น้องเกษตรกรรากหญ้านะครับที่เขาเห็นมานะครับผู้ลางคนว่าเสี่ยตู่ไปยังคือต้องลงทุนหลายต้องมาแจกน้ำเชื้อต้องมาซื้อยา จะเล่นการเมืองบ่นะครับบ่มีในสมองนะครับตัวนี้นะครับคือเขาเกิดมาจากรากหญ้าเขาก็อยากซอยพี่น้องเกษตรกรรากหญ้านะครับหลายๆคนก็โจมตีหลายๆเรื่องหลายๆเล่านะครับมันก็เป็นเรื่องของบุคคลนะครับเขาก็ห้ามบ่ได้นะครับเป็นการทำธุรกิจที่เขาบ่ได้หากินบนรากหญ้านะครับผู้ลางคนก็ว่าหลอกลวงเกษตรกรบ่หยังบ่นะครับผมก็ขอสาบานเลยนะครับว่าที่ผมทำไปทุกอย่างนะครับเขาเฮ็ดจากใจจริงนะครับการที่พัฒนาพันธุกรรมนี่อย่างนะครับแต่เขาก็โจมตีนะครับเขาก็น้อมรับนะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันบ่ถูกใจทุกคนอยู่แล้วนะครับต้องมีผิดพลาดมั่งนะครับท่านก็พี่น้องก็ฟังเอานะครับแล้วก็พิจารณานะครับ ใช้วิจารณญาณเอานะครับว่าเรื่องบางเรื่องนะครับ แต่การเฮ็ดตลาดของเขาเนี่ยเขาเน้นนะครับผมบอกเลยผมเน้น คือรากหญ้าบ้านเขาเนี่ยครับพี่น้องบ้านเขานี่ขอให้ผสมแล้วขายได้นะครับขายได้มีเงินแสนเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านเขาบ่หวังถึงล้านเขาหวังแค่เงินหมื่นก็พอแล้วพี่น้องบ้านเขานะครับก็สามารถจะอยู่ได้นะครับท่านั้นเขาก็เป็นอาชีพเสริมนะครับที่เราเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับเขาบ่เป็นคนที่เกิดมารวยไม่นั่นเขาก็ซอยเหลือกันไปนะครับบ่แม่นว่าจะมาว่าผมรวยผู้เดียวกับบ่ได้นะครับท่านก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับพี่น้องที่ติดตามโชคเนรมิตหรือว่าตลาดนัดโคกระบือบ้านหัน ตลอดนะครับตรงนี้ที่เขามองเห็นในด้านหลังนี่ก็คือเขาก็พัฒนาไปเรื่อยนะครับตามกำลังเขานะครับ นี่ก็จะมาเฮ็ดฟาร์มงัวใหม่นะครับเฮ็ดลูกผสมนี่แหละครับประมาณเนื้อที่ที่ซื้อไม้นี่ประมาณเกือบ50ไร่ครับนะครับก็ทำเพื่อพี่น้องเกษตรกรหรือเก่าแหละครับก็ซอยเหลือกันนะครับพอได้เขาเฮ็ดเสร็จปุ๊บเขาก็จะลงทุนซื้อลูกผสมล็อตใหม่นะครับหลังจาก lumpy skin แล้วนะครับก็คงจะน่าพอดีนะครับ วีโก้นะตอนนี้นะครับเขาน่าจะรีดเกือบหมื่นหลอดแล้วนะครับตั้งแต่ออกนี่นะครับคือน้ำเชื้อเป็นงัวที่ให้น้ำเชื้อดีมากเลยแหละครับงัวตัวนี้นะครับตั้งแต่เฮ็ดน้ำเชื้อมาหลายปีนี่นะครับงัวตัวนี้เป็นงัวที่น่าจะทำคุณให้กับโชคเนรมิตฟาร์มอีกตัวหนึ่งนะครับรองจาก CY096 ทางนั้นนะครับพี่น้อง ผมบอกเลยว่าวีโก้ตัวนี้ ลูกมันบ่ทันได้ตกนะครับแต่ว่าต้นโตพันธุกรรมมันดีนะครับเขาก็บ่ทันได้กล้าคุยเต็มปากว่า มันจะมาเท่าใดเขาต้องเบิ้งเรื่องการจ่ายลูกนะครับพันธุกรรมเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าบ้านเขามักแบบหนาๆย่นๆเลี้ยงง่ายๆนะครับตอนนี้นะครับน้ำเชื้อวีโก้นะครับเขาขายในราคาเกษตรกรคือเก่านะครับชุดละ 2,000 นะครับ15 หลอดนะครับ15 โดสนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับเรื่องแยกเพศนะครับ ผมบอกแล้วว่าวิวัฒนาการบ้านเขามันถึงเมืองนอกแต่ตอนนี้มันใกล้เคียงนะครับหลายคนก็ว่ามาตัวไทยบ้านนะครับคือเหมือนแต่เมืองนอกนี่เขาเฮ็ด90 92มันยังสามารถที่จะออกตัวผู้ได้นะครับแต่ที่เขามาเฮ็ดตอนนี้นะครับโดยทีมงานคุณภาพของซุ้มเฮาเนี่ยครับตามหาฝันของซุ้มเฮาเนี่ยนะครับบอกเลยว่าทีมงานเฮานี่เฮ็ดตามที่ฝันของพวกเขาฝันไว้นะครับแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยนะครับตอนนี้เขาบ่ได้ใส่น้ำยาตัวที่เขาเคยใส่แต่ก่อนนะฮะ เวลาตอนนี้เขาใส่ วิวัฒนาการขึ้นมาเทียบใกล้เคียงกับเมืองนอกแล้วนะครับเรื่องแยกเพศนะครับท่านพี่น้องไว้ใจได้เลยนะครับตอนนี้เขากำลัง เก็บข้อมูลนะครับกับไอ้ผลการทดลองที่เขาเฮ็ดไว้นะครับอีกบ่นานนะครับจะประกาศได้นะครับว่าที่เขาเฮ็ดไว้นะครับว่าแม่นเขาเฮ็ดขึ้นมาเพื่อหวังจะเอาเงินพี่น้องเกษตรกรอย่างเดียวเขาก็เก็บข้อมูลด้วยกันนะครับโดยอาจจะ ใส่ทีมงานบุคลากรที่เขามีอยู่แล้วก็ออกพัฒนางัวที่ชาวบ้านนะครับโดยที่ออกซอยที่บ้านผสมไว้แล้วเขาก็อาจจะ3 เดือนเราไปเซ้าเบิ้งนะครับอันตรซาวเบิ้งว่ามันท้องเป็นเพศเมียบ่เขาก็สามารถที่ระบุได้เลยว่า ตัวนี้มันจะได้จักเปอร์เซ็นต์จักเปอร์เซ็นต์นะครับเขาก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับเขาจะพัฒนาดีที่สุดแหละครับก็มาซอยกันพัฒนานะครับอย่าไปโจมตีกันว่ากันนะครับผมว่าบ้านเขาผู้ใดมีแนวความคิดดีๆก็เสนอเข้ามาเลยครับ ให้มันพัฒนาแล้วให้มันของที่ดีๆมันราคาถูกที่สุดนะครับที่มาให้พี่น้องเกษตรกรใส่ได้นี่แหละครับสำหรับวีโก้2 ล้านนะครับสำหรับเรื่องออกฟอร์ดนะครับผมขอ นั่นข่าวนะครับผู้ลางคนอาจจะว่าน้ำลายว่าสิซื้อเราคือบ่ได้เข้ามาจักเทีย ผมบอกเลยนะครับถามสันติฟาร์มได้นะครับหมอพี่นะครับเป็นผู้ติดต่อซื้อนะครับคือตอนนี้เขาซื้อจริงนะครับในราคา5 ล้านนี่มันทันได้จบนะครับเพราะว่า ต้องมีค่านะค่ากล้องค่าเครื่องค่าอย่างอีกนะครับแล้วสุดท้ายนะครับตัวนี้นะครับเป็นอย่างคือบ่ได้เข้ามาจักเทีย8 เดือน9 เดือน10 เดือนแล้วนะครับตัวนี้คืนเงินกันเรียบร้อยนะครับ ประกาศเลยว่าออกฟอร์ดว่าได้เข้ามาแล้วนะครับเมืองไทยนะครับเพราะว่ามันมีบางข้อบางอย่างที่งัวที่จะเข้ามาแล้วมันติดเกี่ยวกับกรมปศุสัตว์ที่มันบ่ผ่านนะครับเกี่ยวกับเรื่องตัวของงัวเองนะครับบ่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องไอ้ผู้ซื้อผู้ขายกันนะครับผู้ซื้อผู้ขายตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้คืนเงินกันมาแล้วนะครับนี่แหละครับเงินที่คืนมากับมาซื้อที่แปลงนี่แหละครับบวกเพิ่มไปอีก หลายล้านนะครับเงินที่เพิ่นคืนมา5 ล้านเขาก็มาลงทุนกับที่ดินนะครับตัวนี้นะครับแต่ เขาก็นั่งยังซื้อนะครับซื้อตัวน้อยเข้ามาใหม่อีกตัวหนึ่งมารออยู่แต่เขาก็จะ เดินตามฝันเขาจะหาตัวดีๆเข้ามา ให้พี่น้องเกษตรกรได้ใส่เยอะแล้วนะครับผมบอกเลยนะครับพี่น้องไม่ต้องตกใจนะครับสำหรับ ตัวนี้นะครับผมบอกว่า สำหรับงัวน้ำเชื้อดีๆของเมืองนอกนะครับตัวที่มีลีนาวตัวที่ติดอันดับต้นๆของโลกนะครับโชคเนรมิตเขาพร้อมอยู่แล้วนะครับพร้อมที่จะซื้อนะครับทางเงินเขาถึงนะครับบ่แม่นว่าเงิน ไอ้บ่มีเราก็ไปดิ้นซื้อนะครับคือเขาเข้ามาเราต้องมาเฮ็ดให้มันได้นะครับบ่แม่นว่าไปกู้เงินมาเรามาเฮ็ดนะครับเขาเฮ็ดตามกำลังเขานะครับตัวนี้นะครับก็อยากบอกพี่น้องเกษตรกรว่าสำหรับไอ้ออกฟอร์ดนี่ก็คือยกเลิกกันไปแล้วนะครับเงินก็โอนคืนกันเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเขาก็กำลังมองหาตัวที่มันดีๆนะครับตอนนี้นะครับก็ปรึกษาหลายๆคนหลายๆทีมนะครับสันติฟาร์มเพิ่นก็มองให้อยู่นะครับยังหมอพี่นะครับเพิ่นว่าใจเย็นเพราะช่วงนี้มันก็ ยังว่านะครับ lumpy skin โควิดมันก็ยากนะครับ ถ้ามันสงบหรือเราพอตัวดีว่าเรื่องว่าโรคว่าท่านสงบเขาก็ซื้อคือเก่านะครับฝากพี่น้องเกษตรกรนะครับตัวนี้นะครับสำหรับวีโก้นะครับผมฝากไว้นะครับวีโก้นี่ผมว่าบ่น่าจะผิดหวังแต่ว่าเขาก็ต้องรอเบิ่งผลงานอีกนะครับตัวนี้นะครับน้ำเชื้อเกษตรกรผมตั้งราคาไว้นี่คือเกษตรกรต้องสัมผัสได้ใส่ได้นะครับทุกโตสำหรับโชคนมิตรฟาร์มนะครับว่ามันจะมาวาด เลิศเลอ perfect เพื่อจะเอาเงิน ผู้เดียวนะครับท่านั้น ก็อยากฝากพี่น้องเกษตรกรนะครับให้พิจารณานะครับว่าตัวไหนที่น่าผสมตัวไหนที่เป็นยังไงนะครับมาบวกกับงัวเขาเป็นไหนนะครับสำหรับวีโก้แล้วมันเป็นเจ้าเนื้อเจ้าหนัง เป็นบ่เป็นงัวที่สูงโยงนะครับเป็นงัวที่เลี่ยมดีต้นโตดีคิงดีเนื้อดีนะครับก็ฝากไว้นะครับทุกคนนะครับกับพิจารณานะครับ ปัญหานี่เจอแน่นอนนะครับผมนอนคิดหลายมืออยู่ตลอดนะครับว่าคนนี่บางคนก็ตกงานมาโควิดกลับมาอยู่บ้านมาซื้องัวเลี้ยง เพิ่งลงทุนใหม่นะครับลงทุนบ่หน่อยนะครับสร้างโรงเรือนสร้างงัวบางคนลงหลายล้าน มาเจอปัญหาตัวนี้ทั้งงัวเป็นโรคทั้งงัวตายนะครับผมบอกเลยว่าอย่าพึ่งท้อนะครับได้ไปขายงัวทิ้งนะครับสู่ท้อไปก่อนผมว่าเพราะว่า ตอนแรกๆหลายคนถามตลอดว่าวิเคราะห์ว่าเปิดตลาดแรกๆนี่งัวจะแพงเลยงัวจะถูกนะครับผมบอกเลยว่าอาจจะถือเพราะมีคนถอดใจเรามาขายทิ้งนะฮะแต่ผมบอกว่าว่าเกินเดือนหนึ่งงัวมันก็กลับมาน่าจะปกติคือเก่าหลายคนก็วิเคราะห์บ่คือกันนะครับบางคนก็ว่า เมื่อของมันมีหน่อยมันก็ต้องแพงนะครับตอนนั้นเขาก็ พิจารณาเอาแล้วกันนะครับอย่าเพิ่งถอดใจนะครับผมบอกเลยยังไงพี่น้องเกษตรกรเลี้ยงไว้นะครับช่วงนี้ต้องสู้ๆไปก่อนนะครับเลี้ยงไว้แล้วก็ซอยพยุงไปได้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันก็ได้ลูก เดี๋ยวได้ลูกได้ลูกได้หลานนะครับจากโตหนึ่งเป็น2โตเป็น3โตเป็น5โตไปนะครับผมบอกว่าพี่น้องเกษตรกร ว่าน่าจะ ขาดทุนนะครับตัวนี้อาจจะขาดกำไรที่เขาหวังไว้แค่นั้นนะครับท่านก็ฝากพี่น้องเกษตรกรหรือพี่น้องมือใหม่นะครับที่เขามาเลี้ยงเราหวังไว้ยังไว้หลายๆผมเคยบอกตลอดนะครับว่าการเขามาเฮ็ดงัวนี่อย่าไปหวังคือการเฮ็ดธุรกิจนะฮะบางคนเฮ็ดธุรกิจมาหรอมาขายซื้อมือนี้มื้อนึงขายมืออื่นก็ไร5,000มันบ่ได้นะครับตัวนี้มันต้องกินระยะยาวนะครับการเฮ็ดงัวนะครับมันต้องเบิ่งระยะกันยาวนะครับดังนั้นก็ ฝาก ผู้เลี้ยงมือใหม่ครับหรือมือเก่าคือกันแหละครับอย่าเพิ่งถอดใจนะครับหลายๆคนนะครับอาจจะมีการถอดใจว่าจะเลิกว่าจะไปเฮ็ดหยังบ่นะครับโดยเฉพาะช่วงนี้มันเป็นโควิด เป็น lumpy skin โดยเฉพาะโควิดนะครับมันขยับขยายบ่ได้ฉะนั้นเขาต้องสู้ไปก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผมว่าบ่น่าจะเกินสิ้นปีนี้มันน่าจะดีขึ้นแน่นอนสำหรับราคางัวผมบอกเลยว่าจังใดก็บ่ตกแน่นอนนะครับถ้าเขาคิดง่ายๆครับเมื่อตราบใดคนยังบริโภคเนื้ออยู่นะครับนั่นก็ฝากพี่น้องมือใหม่หรือเกษตรกรที่เลี้ยงงัวทุกคนไว้นะครับว่าอย่าเพิ่งถอดใจนะครับก็ขอฝากไว้นะครับทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับมีอย่างโทรปรึกษากันได้นะครับ คุยได้นะครับเท่าที่คุยได้นะครับก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันความรู้นะครับเพราะนั้นก็ขอฝากพี่น้องเกษตรกรนำนะครับผู้ใดมีงามๆดีๆนะครับหลังจาก lumpy skin หายหรือโควิดซาเขาก็จะมาซอยกันพัฒนาอีกต่อไปนะครับก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามตลอดครับขอบคุณครับ